ก็ วันนี้มา ให้ชมอีกหนึ่งคันครับสำหรับเครื่อง แท็กซี่อัลติส สาม แซด แซด ครับคันนี้ก็มาประกอบเครื่องกันครับวันนี้ หลังจากที่ได้รื้อทำการตรวจเช็คแล้วคันนี้ก็มี ก็คือทำใหม่ทั้งตัวครับลูกค้าไม่ไม่เปลี่ยนก็เลยให้ซ่อมไอ้เราก็ซ่อมให้ครับไม่มีปัญหา คันนี้ก็ถือว่าหนักเอาการครับอาการเก่าก็คือ เคยก้านสูบขาดมาครับแทงทะลุเสื้อสูบ แต่ก็คันนี้ก็ทำการปะผุไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็น วิธีดู mark ตั้งมาร์กนะครับ สาม แซด แซด พวกนี้ หนึ่ง เอส แซด ก็เหมือนกันครับนี่ฮะสีจุด แล้วก็ข้อเหวี่ยงตัวล่างครับสูบหนึ่งอัดสุดก็ที่ร่องริมจะต้องหันขึ้นแล้วก็จะมีขีดให้อยู่ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็จะมี ร่องสีตรงนี้ให้ตรงก็ประมาณนี้ครับของ หนึ่ง เอ็น แซด Mark หรือว่าดูลิฟต์ก็ได้ครับมีด้านนี้มาดูลิฟต์ด้านบน องศา วาล์วสูบหนึ่งจะไม่มีการกดครับลิฟต์จะยกขึ้นเนี่ยฮะองศาแคมจะนี่เห็นว่ามันสีบกดนิ้วสีหมุนได้เลย อันนี้ก็คือสูบหนึ่งอัดสุดครับผมก็มาก็ต้องตั้งให้ตรงตามนี้ สำหรับก็ คันนี้ก็ มีคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเดี๋ยวมาดูลูกเก่ากันว่าทำไมต้องคว้านทำไมต้องเปลี่ยนลูก เพราะว่ารถมาติดสามสูบลูก ลูกสูบเดี๋ยวหาดู สูบนี้ไม่เท่าไหร่ นี่ มาดูสูบ อันนี้คือ ลูกสูบเกิดการหลวมแล้วก็เนี่ยครับดูการฟาดแล้วก็ร่องแหวน ร่องแหวนนี่ใหญ่ไปหมดเลยครับร่องแหวนเดี๋ยวมาดูแหวนเก่า เดี๋ยวใส่แหวนให้ดูครับว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนลูก เนี่ยฮะระยะห่าง ระยะห่างของแหวนร่องแหวนนะครับมันห่างเยอะเกินไปครับตัวนี้ แหวนดิ้นได้ครับยังไงก็ดังยังไงก็ควันตัวนี้ก็คือ สรุปก็คือต้องเปลี่ยนลูกแล้วก็คว้านใหม่นะครับอันนี้เราก็คว้านแล้วก็ประกอบไปแล้ว อันนี้ก็เหลือตั้งมาร์กเหลือ ประกอบอุปกรณ์รอบข้างต่างๆครับก็อะไรมาเกือบจะครบแล้วครับตัวนี้เดี๋ยวรอช่วงบ่ายน่าจะปิดฝาหน้าปิดฝาข้อวาล์วแล้วก็ยกขึ้นครับผมก็เอามาฝากอีกหนึ่งคันครับสำหรับเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด เอ้ย หนึ่ง เอ็น แซด สาม แซด แซด ครับโตโยต้าอันเดียวกันครับวิธีตั้งมาร์กก็นี่ฮะ ดูมาร์กให้ตรงร่องร่องตัวนี้ครับมันจะมีร่องขีด ร่องสีแล้วก็ตัวดันโซ่ตัวนี้ก็เดี๋ยวใส่ฝาหน้าแล้วก็ร่องนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ เอามาให้ชมกันครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ